ใครที่กำลังมองหาห้องพักรายวันในโคราชต้องหยุดดูคลิปนี้ ห้องพักราคาหลักร้อยแต่คุณภาพระดับโรงแรม ห้องประชุมสวนอาหารคือครบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แป้งก็อยู่ที่โรงแรมสตาร์เวลล์บาหลี โรงแรมจะตั้งอยู่เส้นบายพาสตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองนะคะทุกคน เข้ามาแล้วก็ติดต่อห้องพักตรงนี้ได้เลยจ้า เคาน์เตอร์เซอร์วิสคือบริการดีมาก มีเซตอาหารเช้าอาหารเย็นให้เลือกด้วยจ้า และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเด้อ เพิ่งเคยเห็นที่แรกเลยที่มีรถกอล์ฟไปส่งถึงห้องพักขนาดนี้ และแบบราคาห้องพักแค่หลักร้อยอะเธอ ระหว่างนั่งรถไปซ้ายขวาคือบ้านหลังละ 590 แกมันถูกมาก ที่นี่นะไม่แพงเลย แป้งก็เลือกพักเป็นข้างในนะคะ วังรจนาตรงนี้จะมีความเป็นส่วนตัวกว่าข้างนอกนะคะทุกคน เข้ามาก็คือบรรยากาศให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยแม่ มีความเป็นส่วนตัวเงียบสงบแต่ว่าห้องโซนข้างในจะเป็น 790 บาทจ้า ทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่เด้อ กาน้ำร้อนกาแฟไดร์เป่าผมแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยคือครบเลย ใครมาถึงหิวๆเหนื่อยๆเนี่ยก็มีเมนูให้สั่งอาหารจ้า ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาด แชมพูกับสบู่ก็มีให้เธอมันเลิศมากนะ มีระเบียงนั่งกินลมชมวิวชิวๆแบบนี้เลย ไหนๆก็มาแล้วจะพาไปทัวร์ห้องเตียงเดี่ยวจ้า ชอบตรงที่ได้บ้านเป็นหลังๆแล้วราคาแค่หลักร้อย เจ้าของโรงแรมเขาอยากให้ลูกค้ามีความเป็นส่วนตัวเออเลิศเด้อ เดี๋ยวไปดูห้องข้างในกันจ้านี่จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะทุกคน เปิดประตูมาคือว้าวมากๆ บอกเลยว่าว้าว 10 เต็ม 10 ไปเลยแม่ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ครบแล้วเตียงใหญ่แอร์เย็น ของครบทุกอย่างแค่ 790 บาทต่อคืนไม่มาไหวหรอทุกคน แล้วในห้องน้ำมีกระจกบานใหญ่ด้วยนะเก๋ไปอีก ระเบียงห้องเตียงเดี่ยวจะสวยกว่านะคะ เป็นธรรมชาติแบบนี้เลย บรรยากาศที่นี่เขาดีจริงๆนะทุกคน มุมถ่ายรูป prop ถ่ายรูปคือเยอะมากๆ ตอนนี้แป้งก็จะออกไปข้างหน้านะคะ จะไปกินอาหารจ้า ตรงนี้เป็นครัวบาหลีมีสวนอาหารข้างหน้าโรงแรมแบบนี้เก๋ๆเลยทุกคน ร้านจัดสวยมุมถ่ายรูปเยอะแสงดีอะไรดีคือมันลงตัวทุกอย่าง อาหารก็มาแล้วค่ะทุกคนนี่สั่งมาเต็มโต๊ะเลย นี่ราดน้ำจิ้มบ๊วยไปเลยจ้าโดนัทกุ้งหรือเปล่าอันนี้แหละเออน่ากินมากแล้วมันรสชาติดีดีมีความแบบเนื้อนึบๆนุ่มๆต่อด้วยเมนูปลาอันนี้คือเลิศมากชอบหอมกลิ่นพริกไทย และอันนี้เด้ออย่างคือห่อหมกเลยแต่ว่าเป็นไข่เจียวราดกะทิอย่างเลิศส้มตำแซ่บๆก็มีเด้อตามไปพักกันเยอะๆนะคะ ใครไม่ไปพักก็ไปกินอาหารได้เด้อ